ถ้าสามีต่อว่าหนูดูถูกต่อหน้าคนอื่น หนูด่าตอบกลับดีไหมคะ ถ้าคุณด่ากลับทันทีมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการทำให้คนอื่นละอายใน Public สามีทำให้คุณอับอายต่อว่า แล้วคุณด่ากลับเลย นั่นมันกำลังสร้างความอับอายในที่สาธารณะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันช่วยแค่สะใจเฉยๆ จริงๆแล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง เพราะอะไร เพราะอีกฝ่ายรู้สึกอับอาย เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ มันทำให้คุณเจ็บใจขนาดไหน เพราะฉะนั้นจงใช้สูตรหลักการที่สุดยอดนั่นก็คือ praise in public resolve in private ชื่นชมในที่สาธารณะ แต่ลับหลังเราไปแก้ไข เพราะปัญหาชีวิตคู่มันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ใช่เรื่องสาธารณะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูกำลังสอนคุณ คือไม่ได้สอนให้คุณยอมทน แต่สอนให้คุณเป็นภรรยาเป็นสตรีที่สง่างามที่สามารถรักษาหน้าของคู่ตัวเองและครอบครัวได้อย่างงดงาม เพราะอำนาจอยู่ในมือเรา คนไม่เข้าใจกันสองคนมีแน่นอน แต่เราไปแก้ปัญหาข้างหลังดีกว่า จงมองตัวเองให้เห็นภาพตัวเองเป็นภรรยาที่สง่างามค่ะ ความสงบความนิ่งเป็นสิ่งที่งดงามมากๆ ไม่ต้องพยายามรักษาหน้าตัวเองทันทีก็ได้ มันสง่างามกว่า ที่เราไม่เอาเรื่องภายในเนี่ยไปกระจายข้างนอก เพราะวันหนึ่งคุณดีกันเป็นไง เมื่อกี้ด่ากันอยู่เลยต่อหน้าสาธารณะ ตอนนี้ดีกันแล้ว แบบนั้นเป็นไง ความเชื่อถือก็แทบจะไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยให้มองเป็นทีมเสมอ ความนิ่งก็ช่วยทำให้เราเนี่ยจูนไอเดียดีๆได้มากขึ้น แต่ถ้าเราเนี่ยตอบโต้ตอนโกรธ ฉลาดแค่ไหนนะ โต้ตอบตอนที่ตัวเองโกรธ ก็ดูโง่ทุกคน คุณต้องใช้พื้นที่ส่วนตัวเนี่ยแสดงความรู้สึกและสื่อสารกับคู่ นี่คือความเป็นโจเซฟินนะ มันมีความสง่างาม หลุดได้ไหมบางคนก็มีหลุดนะ แต่ว่าครูก็เคยหลุดนะคะ สมัยก่อนได้เรียนรู้ว่ามันไม่งามเลย สุดท้ายเราก็อยู่ด้วยกันจนเห็นไหม 26 ปีครึ่ง เนี่ยคือการสร้างครอบครัวจริงๆนะคะ เราต้องเป็นทีมเดียวกัน เราต้องเห็นภาพรวมของครอบครัว บางคนบอกอ้าวคู่ไม่เห็นคิดอย่างนี้เลย คุณเป็นคนที่คิดก่อนเนี่ยก็คือสุดยอดแล้วนะคะ แล้วคุณจะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคู่ของคุณด้วยซ้ำ เขาจะรู้สึกเคารพคุณมากขึ้น ดลใจสามีให้เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นได้ด้วย เพราะภรรยามีทัศนคติที่งดงามข้างใน ควบคุมภาษากายให้สง่างามอยู่เสมอ มันแปลว่าคุณไม่ได้เสียศักดิ์ศรีเลยที่คุณไม่ได้โต้ตอบต่อหน้าคนอื่น เพราะว่าคุณมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่และสง่างามมากที่คุณเห็นความยิ่งใหญ่ของครอบครัวมาก่อนนะคะ คุณงดงามที่สุดแล้วครูขอชื่นชม